และแล้วตำของเฮาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่หน้าตาเป็นตาแซ่บหลายจ้า เส้นเหนียวนุ่มแฮงทุกคน ทุกคนมากินนำกัน อืม คำใหญ่ๆทุกคน อืม ตอนนี้ฝนตกเด้อนี่ โอ้ ตกตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงยังบ่เซาเลย เมื่อกี้เบิ่งข่าวนะเห็นเขาเจ้าแจ้งว่ามีพายุ พายุตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดหาวันที่ยี่สิบสามจ้า น้ำสิบ่ท่วมอีกแล้วบ่นี่นะ ฝนส่ำนี้ยังน้ำขึ้นแล้วทุกคน เอ้า กินวะนะโอ้ จะกล้าว่าจะสิกินมาจักถ้วย
สองถ้วย
สองถ้วย <laughs> กินมาสองถ้วยนะวะ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว <laughs> สบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ตอนนี้เฮากำลังร้องเพลง กับบรรยากาศฝนตกทุกคน ฝนตกแบบนี้ก็ต้องร้องเพลงแบบนี้อ่ะทุกคนมันจึงเข้ามากับบรรยากาศนะ เอาทักทายสบายดี สบายดีจ้าสบายดีตอนเอ่อ เที่ยงหนึ่งโมงทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกจ้า ฝนตกตั้งแต่เช้าพู้นละจนฮอดหนึ่งโมงสองโมงก็ยังฝนอยู่ทุกคน ก็เลยไปไสบ่ได้ ไปไสบ่ได้อีหลี <laughs> มื้อนี้ไปไสบ่ได้อีหลีทุกคน เอ้า ก็เลยนี่แหละนั่งเบิ่งบรรยากาศแหน่เบิ่งภูเขาทุกคน นี่ภูเขา ภูเขาหลังบ้าน ตอนนี้ฝนตก โอ้ บรรยากาศดีหลายจ้าเนาะ ยามนี้ก็ เป็นยามฝนทุกคน เป็นฤดูฝน นี่แหละคันมาลาวก็สิได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เด้อ นี่ทางพุ้นก็ มีหมอก นี่มีหมอกตกด้วยนี่ หมอกปกคลุมเลยทุกคน ภูเขา สายน้ำ แล้วก็ต้นไม้ทุกคน บรรยากาศดีหลายจ้า หลังบ้านเราสวยงามอีหลีทุกคน อืม ห้องเพลงนี่แหละ ห้องเพลงของโลโซ <laughs> ฝนตกที่หน้าต่างโอ้ยม่วนเลยทุกคนบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้ก็ไปไสบ่ได้เนาะก็ว่าสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆกิน กับบรรยากาศฤดูฝนทุกคนนั่นก็คือตำเออมันไปไสบ่ได้ดอกนอกจากตำทุกคนวันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเมนูตำแซ่บๆทุกคนโอ้ยเฮาก็ไปซื้ออ่าเครื่องตำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะมื้อนี้ก็เลยฝนตกพอดีได้ย้อนซื้อมาไว้ก่อนเฮาว่าจะเฮ็ดตำเป็นตำข้าวปุ้นทุกคนตำขนมจีนอืมกับใส่อ่าเส้นมักกะโรนีทุกคนอืมเครื่องตำบ่หลายนะแต่ว่าเฮ็ดได้ได้ทุกคนเพราะว่าฝนตกไปบ่ได้นะเออก็เลยอะตำส่ำเท่าที่มีทุกคนตอนนี้เราก็ลวกเส้นลวกหยังเรียบร้อยแล้วมีแต่เราสิไปอ่าตำเครื่องตำกันเลยทุกคนเพราะว่าเราลวกเรียบร้อยแล้วเดะปะบ่รอช้าทุกคนเดี๋ยวเราลงมือไปตำขนมจีนแซ่บๆกันทุกคนนี่จ้าอันนี้จะเป็นเครื่องตำของเราทุกคนเนาะนี่มีผักกันจองพร้อมอันนี้จะเป็นผักกันจองที่เราลวกไว้ทุกคนนี่แล้วก็จะมีอ่ามักกะโรนีแล้วก็ขนมจีนทุกคนประมาณนี้แหละนะอืมแล้วก็มีผักกับเล็กๆน้อยๆจ้าเอาทุกคนนี่แหละฤดูฝน <laughs> ต้องกินตำนะเออเมเมนูนี้อยู่ในทุกสถานการณ์เลยทุกคนนะอยู่ในทุกฤดูเลยอะไปไสบ่ได้อีหลีทุกคนบ่ว่าจะเป็นคนนะแมวมันยังไปไสบ่ได้ทุกคนเบิ่งนี่อุ้ยเป็นตาแพงแท้พุ่นน่ะนี่เดี๋ยวไต่ไฟก่อนนี่มันมืนตาขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่หมักพริกเต็มกำเลยทุกคน <laughs> บ่แม่นนะเราบ่ได้ใส่หมดนี้ดอกเอามาโชว์ซื่อๆเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณนี้เอานี่อ่าหกหน่วยทุกคนเนาะหกเม็ดนี่ใส่หมักเผ็ดประมาณนี้แหละถือว่าหมากหนึ่งกับเผ็ดเติบทุกคนคือเราใส่ไว้เราใส่ประมาณนี้แหละเนาะพอดีแซ่บไปเอาลงครกเลยจ้านี่เอาลงไปแล้วก็กระเทียมทุกคนขาดบ่ได้นะกระเทียมอยู่ในทุกเมนูอีกเลยอันนี้จะเป็นกะปิทุกคนนี่ใส่ประมาณนี้อืมแล้วก็ผงนัวจ้าเอาแซ่บๆทุกคนมื้อนี้กินกันแบบชิลๆเลยนะวันนี้เอ้ยเฮาบ่อยู่ทุกคนไปตลาดนัดไปขายของเฮาก็เลยได้กินคนเดียวนะอืมเอาน้ำตาลสองสองบ่วงเดี๋ยวจะมาตำกันมันตำให้มันเข้ากัน เอาทุกคนประมาณนี้จ้าเราก็ตำประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะมาใส่มะเขือเทศทุกคนนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ซื้ออยู่ตลาดทุกคนหน่วยงามงามนะ หน่วยมันแบบ อ่า เนื้อมันเกลี้ยงดีนะทุกคนนี่ผิวทางนอกมันแบบสะอาดดี อืมลูกมันก็แบบกินสดก็ได้อะทุกคน แบบงามอีหลีเนาะ นี่ ใส่ลูกหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็ใส่มะนาวกันจ้าเพิ่มความแซ่บทุกคน บีบมะนาวใส่ นี่ ต่อมาทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้ากันนะ มีปลาร้าหน่อยเดียวทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่หมดเลย อุ้ยบ่พอสะบัง ลืมซื้อทุกคนได้ซ้ำนี้นะ เดี๋ยวจะมาโคเลกันมาเนี่ย อืม จี๊ดจ๊าดแฮงทุกคน เผ็ดเต็มครกเลยอะ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันทุกคนเราก็จะใส่ประมาณนี้นะเพราะว่าเรากินคนเดียว ก็ใส่ครึ่งหนึ่งทุกคนยังอีกครึ่งหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวถอดลงไปเลย โอ้ สีสันมาเลยทุกคน นี่ อุ้ยน่ากินอ่ะ เราตำส่วนนี้เราใส่ผักกันจองนำทุกคนนี่ มันก็เลยเพิ่มสีสันให้กับครกของเรา แล้วก็มีอ่ามักกะโรนีนำ เนี่ยทุกคนแซ่บๆจ้า เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเนาะแล้วก็นั่งกินนำกันแซ่บๆทุกคน นี่ และแล้วตำของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่หน้าตาเป็นตาแซ่บหลายจ้า <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวมาลงมือกินกันเลยมาเนี่ย เส้นขนมจีน เส้นเหนียวนุ่มแห้งทุกคน อืม มา อืม มาทุกคนมากินกัน อืม ผักกันจองทุกคน อืม บ่ได้กินแบบนี้มาโดนละ กินแบบตำใส่ผักกันจองอ่ะทุกคน อืม อืม สดน้ำพร้อม น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า อืม คำใหญ่ๆทุกคน อืม ฝนตกจ้า เอาทุกคน ตอนนี้ฝนตกเด้อนี่ โอ้ ตกตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงยังบ่เซาเลย เมื่อกี้เบิ่งข่าวนะ เห็นเขาเจ้าแจ้งว่ามีพายุ พายุตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดหาวันที่ยี่สิบสามจ้า นี่แหละ หมดมื้อหมดเว็น <laughs> อุ้ยบรรยากาศทุกคน บรรยากาศฝนตกยามแลง นี่ น้ำสิบ่ท่วมอีกแล้วบ่นี่นะ ฝนส่ำนี้ยังน้ำขึ้นแล้วทุกคน น้ำขึ้น คันฝนหมดคืนมื้อนี้ น่าจะน้ำท่วมคักๆเลยแหละ น่าจะได้หาปลาแล้วมั้งมื้ออื่นนี่ นี่ทุกคน ฝนตกริน ฝนตกรินคักแท้ เซาเด้อเซา เอาทุกคน มื้อเว็นนี่ก็กินตำไปแล้วนะ โอ้ ถือว่าแซ่บเติบทุกคน มื้อนี้มีแต่กินกับกินนะ ตอนแลงมาก็กินต่ออีกทุกคน กินข้าวแลงได้บัดนี้ ตอนนี้เอื้อยของเรากำลังเฮ็ดเมนูแซ่บๆทุกคน ซดน้ำร้อนๆ กินกับ นี่แหละ กินแล้วก็ชมวิว ชมวิว สัมผัส สัมผัสบรรยากาศฝนตกทุกคน นี่อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงเนาะ ผักที่เราจะกับเนี่ยทุกคน เบิ่งแต่ผักก็ฮู้นะว่าเฮ็ดเมนูหยัง นี่ เมนูนี้ก็ขาดผักบ่ได้ทุกคนก็คือข้าวเปียกนั่นเอง ข้าวเปียก นี่อันนี้จะเป็นผักสลัด นี่ผักหอมเสริม อันนี้จะเป็นผักขาวทองทุกคน นี่ ขาวทองนะ ผักอันนี้กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บทุกคน กินกับหยังก็แซ่บ ผักขาวทอง เป็นยาพร้อม อันนี้หยัง ข้าวเปียกอีโพบ่ เออ ข้าวเปียกปลาทุกคน นี่ข้าวเปียกปลา อันนี้เด้ข้าวเปียกเฮาบ่ โอ้ ต้มแล้วเหรอบ่นี่ แล้วแล้ว โอ้ ข้าวเปียกหมูเด้อทุกคน นี่ ข้าวเปียกซี้นหมู เอารอชิมรอชิมเชฟกันเลย ผ่าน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  โอ้ยเนาะ เปิดเอาเนาะเป็นจังไหนแล้วทางหลังนี่ ป้าทางหลังเปียก เปียกหมดเลยอ่ะ นี่ทุกคนอันกลางฝนเฮาล้มไปเลยนะเพราะว่าฝนตกกินนี่แล้วก็มีลมพัดพร้อม ง่อยไปเลยมื้ออื่นจะเอาขึ้นก็ได้ นี่ทุกคนมืดตึ๊ดตื้อมืดคักมืดแน่มืดแท้มืดว่าทุกคนนี่ บ่เห็นเดือนบ่เห็นดาว ยินแต่เสียงฝน โอ้ยได้กินแน่แซ่บเลยมื้อนี้ กินข้าวเปียกทุกคนอึ๊บ อืมเอาเดี๋ยวรอชิมรอชิมทุกคน อ้าวลุยลุยลุย กินมานี่ สดน้ำเอ เอาทุกคนมากินข้าวนำกันจ้า นี่ข้าวเปียกของเราทุกคน โอ้น่ารับประทานมากเลยเอากระปุกแล้วเรียบร้อยทุกคน ใส่พริกใส่มะนาวใส่ น้ำซอส นี่ ปลา เข้ากับบรรยากาศให้เนาะ ฝนตกตลอดเลย <laughs> เอ้ากินวะนะโอ้ จะกล้าว่าจะสิกินมันจักถ้วย
สองถ้วย
สองถ้วย <laughs> กินว่าสองถ้วยแล้ววะโอ้เบิ่งแต่ท่านั่งกินนะทุกคนโอ้ตั้งใจเฮ้ยท่า <laughs> ท่าตั้งใจกินข้าวเปียกอะไรท่านี่ คุณนางคน กินข้าวเปียกปลาทุกคนเลย แซ่บไปไหนข้าวเปียกปลากันเลย ปาดควันออกเต็มเลย มัวมาแล้วกอง <laughs> อ่ะทุกคนมากินน้ำกันจ้าคำใหญ่ๆคำโตๆ อืม อืม เบิ่งผัก ผักหลายหลายอันนี้ผักขาวทองทุกคน กลิ่นมันแบบ ยังไงเนาะกลิ่นผักขาวทอง งุ่มงุ่มเลยบุคุณเนาะ <laughs> กลิ่นมันงุ่มงุ่มอยู่เลยบุคุณ อืม ส้มๆนะกลิ่นผักอัน อืม คิวๆคือว่ากลิ่นผักขาวทองอะนะ แต่ว่าเซฟเลย กลิ่นมันแบบ ขาวทอง สไตล์แบบข้าวๆเนาะข้าวๆแต่บอกว่าข้าวอะนะแต่มันบ่แม่นข้าว กลิ่นมันงุ่มๆงิ่มๆไปจังหวะลองชิมมึงทุกคน <laughs> บ่ฮู้สิว่าผักขาวทอง แต่ว่าแซ่บนะมันกินได้ทุกทุกเมนูเลยทั้งตำทั้งหยัง